หมูเด้งกลับมาหาแล้ว
คู่ของหมูเด้งต้องเป็นเศรษฐีครับเพราะว่าหมูเด้งเขารวยมาก
หมูเด้งเขารวยมากใช่
<laughs>
อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วเอลซ่าทำไมนอกใจลีโอทำไมไปอยู่กับคุณปู่
เอลซ่าน่าจะชอบทรงลุงครับตอนนี้เราก็ได้ลูกจิงโจ้แดงนะครับ
อ๋อเราจะตั้งชื่อให้แล้วเขามองง่วงจะหลับอยู่
เราตั้งเป้าหมายไว้ในอนาคตว่าเราจะนำสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยกลับไปสู่ top 5 ของเอเชียและ top 10 ของโลกให้ได้ครับ
Princess Vlog EP นี้หมอพาทุกคนกลับมาเที่ยวสวนสัตว์แปลกไม่ใช่ <laughs> สวนสัตว์เปิดเขาเขียว กลับมาหาหมูเด้งที่นับวันยิ่งดังดังถึงขั้นมีพ่อบุญทุ่มหอบเงินกว่า 10 ล้านบาท สร้างบ้านหลังใหม่ให้ และพาบุกที่ที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ไม่มีรายการไหนเคยได้เข้าไปถ่าย กับความลับสวนสัตว์ความเจ็บป่วยที่อธิบายได้ยากจริงๆ สวัสดีค่ะท่านผอ.ขอเรียกว่ากัปตันนะเรียกตามด้อมของผอ.
ผมเป็นไงบ้างครับคุณกระหม่อมครับ
ดูหล่อมากเลยดูสิภาพนี้สวยมากเลยเนาะ
เป็นไงบ้างครับ
ใครวาดเนี่ย
ใครวาดครับ
ตอบมาที่ว่าใครวาดรูปสวยๆอย่างนี้
รูปสวยนี้คุณกระหม่อมเป็นคนวาดครับ
ใช่นั่นไง โอเคแล้ววันนี้จะขอมาสืบความลับของสวนสัตว์แล้วก็แวะไปหาหมูเด้งอีกทีหนึ่ง
ยินดีเลยครับคุณกระหม่อมครับเชิญครับ
โอเคแล้วตอนนี้หมูเด้งคนยังมาหาเยอะหรือเปล่า
คนยังมาเที่ยวชมเยอะอยู่เป็นจำนวนมากครับ
แล้วหมูเด้งเขาว่าไง
หมูเด้งชื่นใจครับที่มีคนไทยหรือคนต่างชาติมาเยี่ยมชมครับ
ชื่นใจใช่ไหม คนไทยมาเยอะแล้วคนต่างชาติล่ะเพิ่มขึ้นไหม
ตอนนี้คนต่างชาติเนี่ยเพิ่มจากปีที่แล้วเนี่ยเท่าตัวเลยครับไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 40,000 กว่าคนแต่ไตรมาสเนี้ยของปีนี้ประมาณ
อ๋อ
80,000 กว่าคนครับเท่าตัวเลยครับทูลกระหม่อม
ดีนะจะได้ช่วยเศรษฐกิจไทยช่วยการท่องเที่ยวหมอไปต่างประเทศเนี่ยทุกครั้งก็จะไปเล่าเรื่องหมูเด้งคนก็สนใจเขารู้จักหมูเด้งนะ
ดีเลยครับต้องขอขอบคุณทูลกระหม่อมด้วยครับแล้วไม่ทราบว่าต่างประเทศเขาพูดถึงหมูเด้งว่ายังไงกันบ้างครับ
เขาก็บอกเขารู้จักหมูเด้งน่ารักอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะทุกคนอยากรู้จักหมูเด้งหมดเลย
ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทย
ใช่ช่วยกันท่องเที่ยวช่วยเศรษฐกิจของประเทศไทยฝรั่งทุกประเทศเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุโรปอเมริกานี่เขารู้จักหมูเด้ง
ให้ความสนใจหมูเด้งเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ผมดูคลิปข่าวที่ทูลกระหม่อมเสด็จไปยุโรปเลยที่ทูลกระหม่อมเอาหมูเด้งไปพูดด้วยอะไรด้วย
ใช่ใช่ใช่
ได้ดูข่าวอยู่ครับ
ฮัลโหลเป็นไงลีโอเอลซ่าได้ข่าวว่าชอบหนีเที่ยวเหรอ
ลีโอค่อนข้างจะแบบเป็นเด็กวัยรุ่นหน่อยครับชอบหนีเที่ยวออกจากบ้านไปอะไรต่างๆนานาครับ
อ๋อเป็นวัยรุ่น แล้วเขาไปอยู่ไปไหนไป
เขาก็ไปเรื่อยเราก็ไปตามกลับมาครับ
บางทีเขาไปเร็วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเอลซ่าเขาไปไหนนะ
ตอนนี้เอลซ่าย้ายบ้านไปอยู่กับคุณปู่แล้ว
ไปเหมือน ไปอยู่คุณปู่อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วเอลซ่าทำไมนอกใจลีโอทำไมไปอยู่กับคุณปู่อะ
เอลซ่าน่าจะแบบชอบทรงลุงครับชอบทรงลุง
ชอบป๋าป๋า
ครับชอบป๋าอะไรเงี้ย
ชอบแบบป๋าป๋าคงให้อะไรตัวอะไรเยอะ
คือโดยธรรมชาติเนี่ยสล็อตเนี่ยตัวเมียจะเป็นผู้เลือกตัวผู้
เขาตัวเมียเขาเลือกตัวผู้เขา
ที่แรกเขามาด้วยกัน
มาด้วยกัน
ลีโอกับเอลซ่ามาด้วยกัน
แต่ก็ไม่ได้เป็นแฟนกัน
ไม่ได้เป็นแฟนกันสุดท้ายแล้วเอลซ่าหนีย้ายบ้านมาอยู่กับคุณปู่มาอยู่บ้านด้วยกันแล้วเนี่ยคุณปู่จะมีน้ำยาไหมครับเราก็รอลุ้นลูกเขาอยู่เหมือนกัน
เอลซ่า แล้วคุณปู่จะแก่เกินไปไหม
ต้องมาลุ้นกันครับคุณกระหม่อม
ใช่ <laughs> เกิดชอบ
ว่าคุณปู่จะมีน้ำยาไหมครับ
คุณปู่แต่หวังว่าต้องมีเพราะว่าไม่งั้นก็เอลซ่าคงไม่หนีมาอยู่ด้วยคุณปู่คงมีคารมดี
วันดีคือ
<laughs> ชอบคนแก่
<laughs> ชอบทรงลุงครับ
ชอบเฮ้ยเอลซ่าเอลซ่าทำไมชอบคนแก่ล่ะแล้วคุณปู่เขาเอาใจดีเหรอคุณปู่สายเปย์ไปหาหมูเด้งกันดีกว่า
<laughs> ครับเชิญครับ
โอ้ หมูเด้ง หมูเด้งกระแสหมูเด้งก็ยังดังอยู่เลยใช่ไหม
ยังมีอยู่ดังอยู่ครับเพราะว่าสร้างมีตามความตลกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังมีดังอยู่ยังดังอยู่ สร้างมีมสร้างอะไร <laughs> มีก็ตอนที่ตกมาจากกระมัง
<laughs>
แล้วน้องกี่เดือนแล้ว
ตอนนี้6 เดือนกว่าแล้วครับ
เขาก็โตขึ้นนะ
ชั่งครั้งล่าสุด46ตอนนี้ก็น่าจะเกินไปแล้ว
พี่เบนมีไอเดียยังไงให้ทำให้น้องโด่งดัง
ใช้ความเป็นตัวของเขาเลยครับชอบวิ่งมากัดชอบอะไรเราก็เอาความตลกตรงนั้นมาทำครับ
ใช่เขาไม่ค่อยยอมให้จับใช่ไหม
แล้วแต่บางอารมณ์ครับบางอารมณ์จับได้เล่นได้บางอารมณ์จับก็กัดอะไรเงี้ยแต่เขายังไม่มีฟันก็กัด
เขาไม่ฝันไม่เป็นไร
ใช่ครับ
แต่หอมเขียนรูปใหม่แล้วนะเขียนรูปเขาใหม่2 รูปเขียนก้นเขาด้วย
<laughs>
แต่เขาไม่เป็นรอนเท่าเดิม
ครับผม
เริ่มเป็นสาวแล้ว <laughs> เป็นไงต้นแตกอ่ะ
กันหนาวแล้วเขาก็จะไม่ลงน้ำพอไม่ลงน้ำผิวเขาจะแห้งครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้หมดหนาวแล้วก็ไม่แตก
บางทีแม่เขาโกรธใช่ไหมเขาชอบไปแกล้ง
เขาแกล้งแม่เขาครับแม่เขาก็แบบบางทีก็ทนไม่ไหวไล่แบบเอาคืน
หมูเด้งวิ่งดี
<laughs> วิ่งหนีครับ
อีกหน่อยหมูเด้งต้องออกเรือนใช่ไหมพี่เวียนจะเลือกยังไงคู่ครอง
ต้อง คู่ของหมูเด้งต้องแบบว่า
ต้องยอมหมูเด้ง
ต้องเป็นเศรษฐีครับเพราะว่าหมูเด้งเขารวยมาก
หมูเด้งเขารวยมาก <laughs> ใช่
<laughs>
ใช่เดี๋ยวมาอาศัยเงินทองเรา เราต้องหาได้ด้วยอ่ะ
เราต้องไปยุโรปอย่างเดียวครับยุโรปนี่จะมาจากพวกสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันเนี่ยครับ
อ๋อเยอรมันอ๋อแล้วพี่เบนมาดูแลหมูเด้งตอนเช้าๆเหรอ
ใช่ครับตอนเช้าทำความสะอาดอาบน้ำอะไรเงี้ยครับแล้วก็ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติอะไรเงี้ย
น้องเป็นนักร้องแล้วใช่ไหมหมูเด้งร้องเพลงสิหรือพี่เบนต้องร้องพี่เบนร้องแทน
ต้องให้พี่เบนลองครับ
ใช่ใช่หมูเด้งยังไม่ได้ฝึกร้องเด้งเด้งเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
มาหมูเด้งหมูเด้งครับมาเดี๋ยวให้พี่เบนเต้นครับ
ตอนนี้หมูเด้ง <laughs> ตอนนี้หมูเด้งเป็นพรีเซนเตอร์ได้กี่ตัวเนี่ย
ตอนนี้ก็มีคนเข้ามา collab กับเราเนี่ยประมาณ109แบรนด์แล้วครับ
อ๋อ
ที่สนใจที่เข้ามาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นแก้วน้ำเป็นหมวกหรือเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างเงี้ยมากเลยครับ
เป็นซุปตาสุดๆต้านไม่อยู่เลย
ใช่ครับตา
มันเป็นซุปตาจริงๆนะ
ซุปตาเป็นซอฟต์พาวเวอร์สุดยอดซุปเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์เลยครับ
คนน่ารัก โซนออสเตรเลียแล้วมีสัตว์อะไรอยู่บ้างล่ะคะ
ครับประมาณ15ชนิดนะครับ69ตัวที่เด่นๆเลยเราก็มีวอมแบทนะครับ
Parrot Wombat
มีจิงโจ้แดงมีวอลลบี้แล้วก็มี
อ๋อ
โคอาล่ามีจระเข้
จระเข้น้ำเค็มตัวใหญ่
ใหญ่ครับผมแล้วก็มีเต่า
ๆเต่าใหญ่ๆ
ครับเต่าน้ำของออสเตรเลียครับ ตอนนี้เราก็ได้ลูกจิงโจ้แดงนะครับที่พ่อ
อ๋อ ตัวใหญ่นั่นพ่อเขา
ใช่ครับพ่อเขาชื่อโป้งครับแม่ชื่อจีน
นี่เมียเขาเหรอ
ใช่ครับตัวแม่เขาครับ
ตัวแม่เขาน้องเป็นเพศอะไร
น้องตัวใหม่เนี่ยที่เกิดมาเนี่ยเป็นเพศผู้ครับ
แล้วพฤติกรรมปกติหนึ่งวันเขาทำอะไรบ้าง
เช้ามาเนี่ยก็กินอาหารเสร็จก็พักผ่อนนะครับหามุมสงบในการนอน
อ๋อ
เล่นนอนแช่ทรายอะไรทราย
เราจะตั้งชื่อให้เราจะตั้งชื่อ น้องว่าน้องอเล็กซ์ ALEX เพราะว่าตามชื่อของนักเทนนิสอเล็กซ์ดิมินอร์ซึ่งเป็นนักเทนนิสชาวออสเตรเลียเพราะน้องเขาต้องเป็นชาวออสเตรเลียใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับทูลกระหม่อม
ใช่เขาเลยต้องชื่อนั้น น้องอเล็กซ์อายุเท่าไหร่อะ
ได้6 เดือนครับเกิดเดือนกันยาครับ
6 เดือนอายุเท่าๆกับหมูเด้ง
อเล็กมาหาทูลกระหม่อมหน่อย เร็วเรามีชื่อแล้วทูลกระหม่อมตั้งให้นะอเล็กมาแล้วอเล็ก
ดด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 แต่เขาก็ตัวใหญ่พอสมควรนะ
ก็ยังมุดเข้าท้องคุณแม่เขาอยู่มุดเข้ากระเป๋าอยู่
อ๋อ เข้าได้เหรอ
ได้ครับก็จนถึง8 เดือนก็ถึงจะออกมาใช้ชีวิตปกติ
อ๋อโดดน้อยโดดน้อย แต่พ่อเขาตัวใหญ่
ใหญ่ครับตัวผู้จะตัวใหญ่กว่า
โคอาล่าไม่ใช่หมีใช่ไหม
มีลักษณะคล้ายหมีแต่ไม่ใช่หมีครับเป็นสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องนะครับ
วันวันนอนกี่ชั่วโมง
20-23 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเลยครับ
เขาชอบกินนี่เขาชอบกินยูคาลิปตัส
ใช่ครับยูคาลิปตัส
เวลาอยู่ในป่าเขาก็
ใช่ครับนอนแบบนี้เลยฮะเขาถึงได้สูญพันธุ์เร็วเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเองถูกคุกคามโดยไฟป่า
เขาไม่รู้
ใช่ครับ
มานี่ชื่ออะไรคะ
ปีใหม่อ๋อเกิดปีใหม่พอดีเลยอ๋อชื่อปีใหม่ครับ
มีชื่อปีใหม่ ปีใหม่ไหนล่ะไม่ใช่ปีนี้ใช่ไหม
ปีพศอะไรนะ <laughs> ผู้หญิงครับชอบทูลกระหม่อมแน่เลยครับเนี่ย
ผู้หญิงผู้ชาย แล้วมันอยู่ได้กี่ปีอะ
ตัวเนี้ยครับ17 ปีแล้วครับ
เขามองเขาง่วงเขาจะหลับอยู่ <laughs> สิ่งที่หลับตลอดเวลา
<laughs>
See you later. นอกจากความน่ารักของสัตว์แล้วอีกมุมหนึ่งที่เคยได้ยินคนมักจะบอกว่าสวนสัตว์หากินกับสัตว์เนี่ยแล้วท่านผอ.ว่าไงอ่ะ
เราก็เจอคำถามนี้มาตลอดเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าเราทำไงกับสัตว์บ้างนะครับ
เขาว่าใช่ไหม แต่สัตว์ก็ดูมีความสุข
วันนี้ต้องพาไปหลังบ้านครับคุณหมอ
อ๋อ
ตัวนี้เราเตรียมอาหารให้กับอะไร
นางอายค่ะ
มันกินแต่กล้วยเหรอ
มีมะละกอด้วยค่ะ วันหนึ่งเราจะเตรียมอาหารให้น้อง2 เวลาค่ะ
นะสอง
ช่วงเช้าก็จะเป็นพวกผลไม้ ช่วงบ่ายเราก็จะมีตัดกิ่งไม้แล้วก็ให้กับยางไม้ค่ะ
แล้วหนึ่งวันของ zookeeper นี่ทำอะไรบ้าง
เช้ามาเลยเนี่ย keeper เนี่ยจะต้องตรวจนับสัตว์ในส่วนแสดงก่อน 2 คือตรวจดูสภาพส่วนแสดงว่ามีการชำรุดเสียหายจากการพายุลมแรงต้นไม้ล้มทับไหมอะไรไหมหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มาแบ่งกันในการทำความสะอาดส่วนแสดงกับแบ่งกันเตรียมอาหารแบบนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพี่เลี้ยงก็จะแบ่งเวลาออกมาให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ
อ๋อ ท่องเที่ยวว่าไง
เวลานักท่องเที่ยวเข้ามาก็ให้ความรู้ยิ่งกระแสโซเชียลดีเราก็ให้ความรู้ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนานาเหมือนพี่เบนซ์หลังจากนั้นช่วงเย็นแล้วเนี่ย keeper ก็จะถึงเวลาของการให้อาหารเมื่อให้อาหารเสร็จแล้วเนี่ยก็นำสัตว์กลับเข้าสู่คอกกักให้เขากลับไปพักผ่อนในตอนกลางคืนหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ keeper ก็เลิกงานกลับไปเช้ามาก็จะทำแบบเดิมหมดทุกอย่าง
แล้วเราทำไงไม่ให้เขาเสียพฤติกรรมสัตว์ป่า
สัตว์ชนิดนั้นเนี่ยถ้ามีพฤติกรรมในการหาอาหารยังไงเราจะต้องให้เขาได้แสดง พฤติกรรมตามธรรมชาติได้มาก
ให้เขาหาอะไรต่ออะไรได้
โคล่าของเราความจริงแล้วในธรรมชาติเนี่ย15 ปีแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเลี้ยงได้ถึง17
โอ้
กับ 18 ปีแล้ว
17-18 ปี
ซึ่งเกินอายุไขที่เขาอยู่แล้วดีใจนะครับที่ได้ทางทูลกระหม่อมเนี่ยมาช่วยกันเตรียมอาหารให้กับสัตว์ป่าของเราที่ไม่สบายอยู่เดี๋ยวเราพากันไปให้อาหารน้องๆกันครับ
ใช่ ก็กินกล้วยสุกนะ
คือสัตว์ในธรรมชาติเนี่ยบางครั้งเขาก็หาอาหารน่ะได้ไม่ตามที่เรามอบให้แต่ถ้าสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์เนี่ยเรารู้เลยว่าวันหนึ่งเราต้องมอบอะไรให้เขาบ้าง
ต้องมีอะไรบ้างใช่ไหม
ครับผมเขาเลยได้โภชนาการอาหารที่ครบถ้วนนะครับ
อร่อยอร่อย แล้วจับน้องมาอยู่ในนี้ทำไมอ่ะ
อย่าง นกกระหังตัวนี้ป่วยเป็นมะเร็งครับ
โอ้ โอ้นกเงือกเป็นมะเร็งได้ด้วยเหรอ
ที่โหนกหัวด้านบนแล้วเขาไม่สามารถกินอาหารได้เราก็ร่วมกับอาจารย์มหาลัยเนี่ยในการทำโหนกเทียมให้เขานะพอทำโหนกเทียมแล้ววันนี้เขากลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้ เอาตอนนี้แบบใส่เข้าไปแล้วใช่ไหม
ใส่เรียบร้อยแล้วครับเขาสามารถใช้ปากกินอาหารได้ปกติอย่างดีแล้วครับตอนนี้เนี่ยสัตว์ที่อยู่นี่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งคือไม่สบายเพิ่งเกิดแม่ไม่เลี้ยงเราต้องนำมาอนุบาลเองเข้าฝูงไม่ได้
ฮัลโหล ทำไมเขาเข้าหุงไม่ได้อ่ะ
ไม่ค่อยเข้าสังคมกับเพื่อนเป็นพวก
อ๋อ มีโลกส่วนตัว
introvert ไม่ค่อยสังคมไม่ค่อยไปสังสรรค์กับเพื่อนตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่มีเต็มเลยตัวนี้ introvert ไม่มีเพื่อนเลยสักตัวเดียวแล้วเขาต้องอยู่นี่นานแค่ไหนเนี่ย
เราก็เตรียมที่จะเพาะขยายพันธุ์ส่งไปให้สวนสัตว์อื่นด้วยอะไรด้วยที่ยังไม่มีพวกนี้ครับให้เขาไปสร้าง family ใหม่ในสวนสัตว์อื่นๆครับ
อ๋อเขาอาจจะไม่ชอบ เพื่อนเขาอะไรอย่างนี้อร่อยอร่อยอร่อยกินไปเลย
ร่ม
นี่เพื่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะพระพึ่งกับพระเพลง
มากินเร็วเข้า มากินเร็ว
ทานโพทานข้าว
อันโพมากินทานข้าวเร็วเข้า
ตรงนี้ครับจะเป็นห้องในการรักษาพยาบาลสัตว์ทุกอย่างเลยสัตว์เจ็บสัตว์ป่วยไม่สบายเราจะนำสัตว์เนี่ยมาให้คุณหมอรักษานะมาให้คุณหมอดูตรวจสุขภาพหรือว่าอะไรก็แต่อย่างถ้าเป็นสัตว์ใหญ่เราก็จะไปรักษาที่ส่วนแสดง
เขาป่วยมาตัวเนี้ย
ตัวนี้ตรวจสุขภาพ
อ๋อตัวสุขภาพ
ค่ะก็
แล้วคุณหมอต้องดูแลสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว
หลักๆก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็สัตว์ปีกอะค่ะก็คือหลักพันตัวค่ะเพราะลำพังนกก็หลายพันแล้วเนี่ยค่ะก็ที่โรงพยาบาลมีหมอ3คนก็จะต้องช่วยกันดูแล
อ๋อ อ๋อต้องดูแลเยอะเลย
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเลือกรักษาสัตว์ป่า
ในมหาวิทยาลัยอะค่ะอาจจะไม่ได้สอนเฉพาะเจาะจงมากแต่ว่าเวลาทำงานสัตว์ป่าค่ะความรู้มันก็จะไม่เหมือนสุนัขกับแมวที่มันมีความรู้ค่อนข้างเยอะบางทีใหม่ๆแล้วก็ต้องไปศึกษาค้นคว้ากันได้มาทำงานใน
เขาก็ไม่
field ออกภาคสนามเนี่ยค่ะมันก็มีความท้าทายแล้วก็สนุกสนานอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วสัตว์ที่เลี้ยงในสวนสัตว์กับในป่าใครอายุยืนกว่ากันนะ
ในสวนสัตว์ค่ะเพราะว่าในสวนสัตว์อะค่ะคือ1ไม่มีสัตว์ผู้ล่าตามธรรมชาติเหมือนสัตว์ป่านะคะแล้วก็2ก็คือได้รับการดูแลจากสัตวแพทย์เวลาเจ็บป่วยหรือการตรวจสุขภาพอีกทั้งยังได้รับโภชนาการได้รับอาหารเนี่ยค่ะที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้สัตว์อะค่ะที่อยู่ในสวนสัตว์มีอายุยืนมากกว่าสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติ
แล้วตัวนี้เขาแก่ไหม
ตัวเนี้ยตอนที่เราได้มาก็เป็นตัวเต็มวัยตั้งแต่ปี59ตอนนี้ก็มากกว่า10ปีอายุตัวนี้
อ๋อ นอกจากเลี้ยงในสวนสัตว์แล้วมีปล่อยพวกเขากลับคืนสู่ธรรมชาติไหม
ขององค์การสวนสัตว์เองอะค่ะเราก็มีโครงการที่ปล่อยไปแล้วนะคะอย่างเช่นนกกระเรียนพันธุ์ไทยที่เราปล่อยที่บุรีรัมย์ค่ะตอนนี้ที่บุรีรัมย์เองเราก็มีนกกระสาคอขาวที่นำจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอะค่ะไปปล่อยที่บุรีรัมย์เช่นกันอีกโครงการนึงก็คือการปล่อยนกกระหังคืนสู่ธรรมชาติที่ ลำปางค่ะ
แล้วเป้าหมายต่อไปของสวนสัตว์คืออะไร
เราตั้งเป้าหมายไว้ในอนาคตว่าเราจะนำสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยกลับไปสู่ top 5 ของเอเชียและ top 10 ของโลกให้ได้ครับ
แต่ต้องสงสารมันถูกฉีดยาเยอะแยะเลย
ก็จะถ่ายพยาธิค่ะนี่
อ๋อ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีการให้วัคซีนพอมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะค่ะมันก็จะมีโรคอย่างเช่นพิษสุนัขบ้าอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เราก็จะให้วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่ ให้ออกซิเจนหรืออะไร
อันนี้ยังเปิดแก๊สดมสลบอยู่ด้วย
แก๊สสลบอ๋อเดี๋ยวมันเกิดตื่นขึ้นมา
ค่ะก็จะใช่ค่ะจนกว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการถึงจะปิดยาค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็น
ขาหักเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุครับเลยทำให้น้องเขาขาหัก
อ๋อ
ตอนนี้เราก็ใส่เฝือกแล้วอะไรแล้วเมื่อกระดูกเขาต่อเนี่ยเขาก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิม
เอาแล้วเอาเข้าไปกลับไปสู่ฝูงแล้วฝูงก็จะรับเขามา
ต้องค่อยๆค่อยๆเทียบฝูงเทียบอะไรกันไปครับ
เขามีแม่มาพ่อแม่มาเขายังเด็กอยู่เลย
มีครับ ครับ
แล้วเขาเป็นอะไรเขาตกหกล้มหรือเขา
ตกใจครับ
ล้มไป
เกิดการขาพลิกขาแพลงหักไปเลย
โอ้
คุณหมอเขาก็เลยตั้งชื่อไว้ว่าน้องภาระเพราะเขาต้องมาป้อนนมตอนดึกๆตอนเช้าๆอะไรตลอดเวลาอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ตายแล้วลูกคนละ
มาลูกมาทูลกระหม่อมมาหาแล้ว
ฮัลโหล
มากินนมหน่อยลูก
จุ๊บจุ๊บจุ๊บไม่หิวเหรอ
อิ่มแล้วเหรอ
เขากินได้แต่นมอย่างเดียวเหรอ
ค่ะตอนนี้ยังเป็นนมอย่างเดียวค่ะ
แล้วเขาเป็นเมื่อไหร่อ่ะ
เป็น10
เป็นนานยัง
กว่าวันแล้วค่ะ 2 อาทิตย์
อ๋อ เขาก็โตๆแล้วนะแล้วเขาอยู่ได้กี่ปีอ่ะ
20 ปีอะไรเงี้ยมีค่ะ
อ๋อ แล้วเขาจะต้องอยู่อย่างนี้กี่วันนะ
โอ้โหจนกว่าจะหย่านมและกินอาหารปกติได้เลยค่ะถึงจะเอากลับไปคืนฝูงได้ค่ะก็คือ6
อ๋อ โอ้
เดือนเป็นอย่างน้อย
ชื่อภาระแต่คนอื่นก็มีชื่อฝรั่ง บทสรุปของคลิปนี้หวังว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทุกคนทำพวกเขาไม่ได้มองที่นี่เป็นแค่สวนสัตว์ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวแต่เป็นแหล่งอนุรักษ์เพราะถ้าไม่มีสถานที่แห่งนี้สัตว์อีกนับร้อยชีวิตน่าจะหายสาบสูญจากโลกเราไปแล้วหม่อมมาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวคลิปนี้เป็นคลิปที่4สัมผัสได้เลยว่าคนที่นี่ทุกคนรักสัตว์ของพวกเขาทุกตัวไม่ได้คิดที่จะจับพวกเขาขังไว้เพื่อเป็นนักแสดงหาเงินแต่เพียงเพราะต้องการให้พวกเขาได้มีชีวิตอยู่ต่อไปให้คนในโลกอนาคตได้มีโอกาสได้รู้จักสัตว์เหล่านี้เท่านั้นเองใครมาเที่ยวสวนสัตว์ขอให้เที่ยวตามกฎอย่าไปทำร้ายพวกเขานะคลิปนี้ไปแล้วบาย